สวัสดีค่ะ กาญจนา 789 Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ ทุกท่าน วันนี้แอดการมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเลี้ยงนะคะพิซซ่า ให้เพื่อนๆได้รับประทานพิซซ่า เพื่อนๆคะเชิญมารับประทานพิซซ่ากับแอดการด้วยกันนะคะ นี่คือพิซซ่าออริกาโน่นะคะมาจากประเทศนะคะอิตาลี ส่วนประกอบนะคะของพิซซ่าก็จะมีแฮมนะคะเป็นแฮมที่ไร้ไขมันนะคะแล้วก็พาเมซานชีสนะคะใบที่อยู่ด้านบนเป็นใบ ก็เรียกออริกาโน่นะคะ เป็นใบที่อยู่ด้านบนตอนนี้แอดการนะคะได้ใส่ซอสเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ใส่เครื่องเคียงนะคะส่วนประกอบเป็นคล้ายๆเป็นรสชาติ ใบโรสแมรี่เรียบร้อยแล้วนะคะก็พร้อมที่จะรับประทานนะคะวันนี้แอดการ ซื้อนะคะเป็นของขวัญให้กับตัวเองค่ะหลังจากที่ได้ทำงานมา1 เดือนนะคะ เหนื่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่คือสลัดนะคะเป็นกริลสลัด แถมมาให้นะคะชุดนี้ก็ประกอบไปด้วยนะคะ มะนาวโซดานะคะนี่เป็นมะนาวโซดานะคะเพื่อนๆนะคะมะนาวโซดานะคะเหตุการณ์สั่งมาจากร้าน Wine Connection นะคะเพื่อนๆนะคะชุดนี้นะคะเป็น ชุดรวมเป็นแพ็กเกจรวมนะคะราคา219 บาทนะคะเพื่อนๆ219 บาท บริการจัดจำหน่ายนะคะทุกวันภายในห้างปอโต้เดภูเก็ตนะคะจังหวัดภูเก็ตซึ่งเป็นสถานที่ที่แอดการทำงานอยู่ใกล้ๆนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเรามารับประทานพิซซ่าด้วยกันนะคะ ก็ ท่าน เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งนะคะกริ๊งกิ้งให้แอดการด้วยนะคะแอดการวันนี้ก็นะคะ อยากจะทานอาหารฝรั่งนะคะสักหนึ่งวันเพราะแอดการก็โปรดที่จะทานพิซซ่าแล้วก็สลัดนะคะเพื่อนๆทานพิซซ่าแล้วก็สลัดเพื่อนๆดูพิซซ่าสิคะพิซซ่าแฮมนะคะเป็นแฮมที่ไร้ไขมัน อร่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแอดการหวังว่าคลิปนี้จะสร้างความบันเทิงให้เพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะเพราะว่า มันอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า นะคะแอดการก็ วันนี้ ทานคนเดียวนะคะ <laughs> จะทานหมดไหมซื้อมาเผื่อเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆมาช่วยกันรับประทานนะคะพิซซ่าออริกาโนจากอิตาลีนะคะราคานะคะ219 บาทนะคะรวม ผัก grill ด้วยนะคะ grill สลัดนะคะ เพื่อนๆจ๋า ชอบไหมคะเพื่อนๆชอบไหมนะคะถ้าเกิดทานพิซซ่าติดคอแล้วก็ต้องดื่มน้ำเข้าไปด้วยนะคะ เป็นเขาเรียกมะนาวโซดานะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะสำหรับที่รับชม คลิปนี้ต้องขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ